ธุรกิจออนไลน์บ้านเราครับเติบโตมากหลายปีที่ผ่านมานี่โอ้โหเม็ดเงินหมุนเวียนกันเป็นแสนแสนล้านเลยอะไรอะไรก็ลงไปในออนไลน์ทั้งนั้นเลยเราก็จะเห็นอะไรแปลกๆเวลาเราสไลด์มือถือเฮ้ยแบบนี้ก็ขายได้ด้วยเหรอแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอเขาขายกันขนาดนี้เลยเหรอธุรกิจสีเทาแบบนี้เติบโตมากจริงๆครับหลายคนตกเป็นเหยื่อธุรกิจเหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับวงการออนไลน์อย่างมากปีที่ผ่านมาครับผมเปิดโปงธุรกิจอาหารเสริมออนไลน์สีเทาไปหลายเจ้าเลยนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยดูไอ้แบบนี้ไม่ควรจะทำแต่พอเปิดโปงมากๆเนี่ยฮะคุณเคนโด พูดเรื่องดีๆในธุรกิจออนไลน์บ้างได้ไหมหน้ามาเมื่อไหร่เปิดโปงตลอดจนทำให้คนไม่กล้าค้าขายออนไลน์เพราะหลายคนหลอนเลยหลอนคือไม่กล้าลงมาทำธุรกิจแบบนี้ผมก็มานั่งฉุกคิดว่าถ้าเราจะตัดวงจรแบบนี้ออกจากธุรกิจออนไลน์บ้านเราเปิดโปงผมมันก็เปิดโปงไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมก็จะต้องพูดเรื่องดีๆของธุรกิจออนไลน์สีขาวซึ่งมีหลายบริษัทหลายต่อหลายคนเขาตั้งใจทำงานเขาสามารถเป็นโมเดลต้นแบบให้กับธุรกิจออนไลน์บ้านเราได้เลยครับ ที่ผมประทับใจคือสินค้าดีระบบดีและถูกต้องตามกฎหมาย